เรื่องราวที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับ อยู่ๆก็ร้อนระอุขึ้นมาอย่างไม่มีใครคาดคิด แต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมครับ มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งเก่าๆที่เราเคยเห็น แต่มันคือเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนหน้าตาของสงครามไปตลอดกาลเลย ก็นั่นนะสิครับคำถามก็คือไอ้ความขัดแย้งที่มันมีมานานเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยทำไมอยู่ๆมันถึงกลายร่างเป็นสงครามไฮเทคไปได้คำตอบของคำถามนี้มันเกี่ยวกับอาวุธชนิดหนึ่งครับ ที่ราคาถูกมาก หาซื้อง่าย แต่ประสิทธิภาพของมันนี่น่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อเลย เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะ เราจะมาไล่ดูกันทีละประเด็นเลย มีทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ เริ่มจากตัวจุดชนวนของเรื่องทั้งหมดกันก่อนเลย เข้าเรื่องแรกกันเลยนะครับ คือสถานการณ์มันคุกรุ่นอยู่แล้วละครับ แต่จุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง เมื่อมีภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ปรากฏตัวขึ้นมาจากฝั่งกัมพูชา ไอ้เจ้าโดรนที่ว่าเนี่ยมันคือโดรน เอฟ พี วี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโดรนกามิกาเซ่ครับ สิ่งที่มันน่าทึ่งก็คือมันเป็นเทคโนโลยีที่เรียบง่ายมากนะครับ แต่พลังทำลายล้างของมันเนี่ยสูงลิ่วเลย ไม่เหมือนโดรนทหารแพงๆนะครับ พวกนี้เนี่ยสร้างจากชิ้นส่วนที่หาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปเลย แล้วมันทำงานยังไงน่ะเหรอครับ ง่ายมากๆเลยครับ หนึ่ง. คือเอาพวกหัวรบ อาร์ พี จี หรือลูกปืนครกมามัดติดกับตัวโดรนเลย สอง. คือคนบังคับก็แค่ใส่แว่น เอฟ พี วี ที่รับภาพสดๆ จากกล้องบนโดรน ความรู้สึกมันเหมือนเล่นวิดีโอเกมเลยครับ แล้วก็แค่บังคับมันพุ่งเข้าชนเป้าหมาย ตุ้ม จบเลย และนี่แหละครับคือหัวใจของมันเลย ต้นทุนต่ำมากแต่ผลกระทบมหาศาล เขาเรียกกันว่าสงครามอสมมาตรครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โดรนตัวหนึ่งเนี่ยราคาอาจจะแค่ไม่กี่หมื่นบาท แต่กลับเอาไปทำลายยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ราคาเป็น สิบ สิบ ล้านได้ โอ้โห มันคือการเปลี่ยนเกมในสนามรบอย่างแท้จริงเลย พอโดนโจมตีแบบนี้ แน่นอนว่าฝ่ายไทยก็ต้องสืบสิครับ กองทัพภาคที่ สอง ก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบ แล้วสิ่งที่เจอจากซากโดรนเนี่ย มันเริ่มเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยครับ พอแกะซากออกมาดูเนี่ย โอ้โห ชิ้นส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงคาร์บอนไฟเบอร์ แบตเตอรี่ หรือแม้แต่วิธีการเอาระเบิดมามัดติดกับโดรนด้วยสายรัดธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันเหมือนกับที่เห็นในสงครามรัสเซียยูเครนเป๊ะๆเลยครับ ซึ่งมันแปลกมากเพราะกัมพูชาเนี่ยไม่เคยมีประวัติว่าใช้โดรนแบบนี้มาก่อนเลยสักครั้ง มันก็เลยมีเบาะแสหลายอย่างที่ชี้ไปทางเดียวกันครับว่าคนบังคับโดรนเนี่ยไม่น่าใช่ทหารกัมพูชาธรรมดาธรรมดา เพราะอะไรนั่นเหรอครับหนึ่งคือฝีมือการบินเนี่ยมันเซียนเกินไป สอง คือมีข้อมูลว่าทหารกัมพูชาได้ไม่มีโปรแกรมฝึกโดรนแบบนี้ แล้วยังมีเรื่องการใช้สายไฟเบอร์ออปติกเพื่อป้องกันการแจมสัญญาณอีก ซึ่งมันบ่งชี้ไปถึงนักบินต่างชาติที่มีประสบการณ์สูง อาจจะมาจากสมรภูมิในยุโรปตะวันออกเลยด้วยซ้ำ แต่หลักฐานที่เรียกว่าเป็นหมัดเด็ดเลยนะครับ อาจจะมาจากการดักฟังการสื่อสาร คือพอโจมตีเป้าหมายสำเร็จปุ๊บ มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาสั้นๆว่า finish ที่สำคัญคือมันเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษแบบยุโรปตะวันออกครับ ซึ่งเป็นสำเนียงเดียวกับที่เขาได้ยินกันในหมู่นักบินโดรนต่างชาติที่ไปช่วยรบในยูเครน เจอแบบนี้เข้าไปฝ่ายไทยก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆครับ เลยเปิดฉากตอบโต้กลับแบบจัดหนักจัดเต็ม ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้สถานการณ์มันบานปลายไปอีกระดับหนึ่งเลย การตอบโต้ของไทยนี่รวดเร็วและรุนแรงมากครับ เริ่มจากวันที่ สิบสอง ธันวาคม ฝ่ายไทยเริ่มใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มสะพานเพื่อตัดเสบียง แล้วก็มีรายงานว่าถล่มกองบัญชาการใหญ่ด้วย พอมาวันที่ สิบสาม แนวรบก็ขยายไปที่เกาะกงตราด แล้วตอนเช้ามืด เอฟ สิบหก ก็ออกโรงเลยครับ คือการตอบโต้ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เล่น ๆ แล้วครับ ฝ่ายไทยจัดเต็ม ใช้อาวุธหนักเลย มีทั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรที่ยิงจากระยะไกล แล้วก็มีเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่เอาไปทิ้งระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ ซึ่งมันคนละเรื่องกับการโจมตีด้วยโดรนเล็ก ๆ ในตอนแรกเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพความรุนแรงนะครับ มีรายงานว่าแค่เช้าวันเดียวเนี่ยในพื้นที่ทมอดา เอฟ สิบหก บินไปทิ้งระเบิดถึง เจ็ด ครั้ง เป้าหมายก็มีทั้งสะพานโรงแรมแล้วก็คาสิโน พอสู้รบกันหนักขนาดนี้ผลกระทบมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบแล้วล่ะครับ มันลามไปถึงเรื่องการทูต การเมือง แล้วก็ชีวิตของผู้คนด้วย ในเวทีโลกก็เริ่มมีการเดินเกมกันแล้วครับ ฝั่งกัมพูชาก็รีบไปร้องเรียนที่ ยู เอ็น เลย บอกว่าไทยมารุกราน ส่วนฝั่งไทยก็บอกว่านี่คือการป้องกันตัวเองตามสิทธิ์ เป็นการตอบโต้ที่จำเป็นเพื่อหยุดภัยคุกคาม แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นที่สนใจของทั่วโลกนะครับ ก็เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้หยุดยิง แต่ที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือชาวบ้านครับ เพราะพอรบกันหนักขึ้น พลเรือนทั้งสองฝั่งชายแดนก็ต้องหนีตายออกจากบ้านของตัวเอง แต่เรื่องมันมีมุมที่คาดไม่ถึงด้วยนะครับ คือเป้าหมายที่ เอฟ สิบหก ไปทิ้งระเบิดเนี่ย บางส่วนมันดันเป็นคาสิโน กับที่พักของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พอโดน bomb เข้าไป พวกชาวต่างชาติที่ทำธุรกิจสีเทาพวกนี้ก็แตกฮือหนีกันใหญ่เลย กลายเป็นว่าการโจมตีครั้งนี้ มันไปเปิดโปงโดยบังเอิญว่าแก๊งสแกมเมอร์ที่เคยบอกว่าปาดไปแล้ว จริง ๆ ยังอยู่กันครบเลย เอาละครับ มาถึงตรงนี้ แม้ว่าเสียงปืนอาจจะเบาลง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือ โฉมหน้าของความขัดแย้งแถบนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันมีความโกลาหลในสนามรบถึงขนาดที่ว่า มีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยถึงขั้นยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มั่วซั่วไปหมดเลยครับ หนักข้อถึงขนาดว่ายิงไปโดนทหารฝ่ายตัวเอง เพื่อจะพยายามหยุดทหารไทยให้ได้ มันสะท้อนความตึงเครียดในสนามรบได้ดีเลยครับ บทสรุปสำคัญของเรื่องนี้ก็คือตอนนี้สนามรบมันถูกทำให้เท่าเทียมกันมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีราคาถูกครับ ใครๆก็เข้าถึงได้ และเมื่อฝ่ายหนึ่งใช้เทคโนโลยีนี้มันก็ไปบีบให้อีกฝ่ายต้องตอบโต้กลับด้วยอาวุธหนักแบบดั้งเดิมที่รุนแรงกว่าหลายเท่าตัว ซึ่งมันนำไปสู่การบานปลายที่ควบคุมไม่ได้เลย และเรื่องทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในเมื่อสงครามยุคใหม่มันเข้าถึงง่าย ต้นทุนต่ำ แล้วมันจะมีพรมแดนที่ไหนในโลกนี้อีกบ้าง ที่จะเรียกว่าปลอดภัยอย่างแท้จริง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวความขัดแย้งที่ค่อนข้างดุเดือดนะครับ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเราจะมาดูกันในมุมมองหนึ่งของเหตุการณ์ที่ถูกบอกเล่าผ่านรายงานต่างๆ ที่เข้ามาครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เสียงปืนในสนามรบนะครับ แต่กลับไปเริ่มกันที่เวทีใหญ่อย่างองค์การสหประชาชาติ ด้วยถ้อยคำที่ต้องบอกว่าแข็งกร้าวและเร่งด่วนมากครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงเรื่องนี้กันทีละประเด็นเลย เริ่มจากคำร้องเรียนที่ส่งไปถึง ยู เอ็น ข้อกล่าวหามีอะไรบ้าง แล้วในสนามรบจริง ๆ ตามรายงานเป็นยังไง ผลลัพธ์ที่แต่ละฝ่ายอ้างคืออะไร และสุดท้ายคือสถานการณ์มันไปจบลงตรงไหน หรือว่ายังไม่จบกันแน่นะครับ ครับ จุดแรกเลยที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา ก็คือการที่ฝ่ายกัมพูชาตัดสินใจที่จะไม่จัดการปัญหานี้แค่ในระดับภูมิภาค แต่เลือกที่จะนำเรื่องนี้ขึ้นสู่เวทีระดับโลกเลยครับ การยื่นเรื่องไปที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ย มันคือการยกระดับความขัดแย้งแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ เพราะนี่คือความพยายามที่จะดึงมหาอำนาจ และประชาคมโลกให้เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็สร้างแรงกดดันทางการทูตอย่างมหาศาลเลยครับ คือถ้าเราดูข้อเรียกร้องพวกนี้นะครับ จะเห็นเลยว่ามันไปไกลกว่าแค่การออกมาประณามเฉยๆแล้ว แต่นี่คือการเรียกร้องให้เข้ามาแทรกแซงกันแบบเต็มตัวเลยนะ ตั้งแต่ส่งทีมเข้ามาสอบสวน ไปจนถึงขั้นที่ว่าอาจจะต้องส่งกองกำลังรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น เข้ามาในพื้นที่เลยทีเดียวครับ โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะครับ แล้วคำถามก็คือ อะไรล่ะ ที่ทำให้ต้องยื่นเรื่องจริงจังเบอร์นี้ เราลองมาดูเนื้อหาในข้อกล่าวหาที่ทางกัมพูชายื่นไปกันให้ชัดๆเลยดีกว่าครับ ประเด็นหลักที่เขากล่าวหาเลยก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาตามแนวชายแดน แต่การกระทำที่เข้าข่ายละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติ กฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ข้อตกลงหยุดยิงที่มีอยู่ก่อนหน้าด้วย ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ถือว่าร้ายแรงมากเลยนะครับ ในรายงานเนี่ยให้ภาพที่น่ากังวลมากเลยครับ มีการอ้างว่ามีการใช้อาวุธหนักอย่างเครื่องบิน เอฟ สิบหก แล้วก็ปืนใหญ่ โจมตีเป้าหมายที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่สู้รบ แต่ยังลามไปถึงพื้นที่พลเรือน แถมยังกระทบไปถึงมรดกทางวัฒนธรรมอย่างปราสาทพระวิหารด้วย เอาละครับ ทีนี้เราลองย้ายจากเรื่องเอกสาร เรื่องการทูต มาดูสถานการณ์จริงในพื้นที่กันบ้าง ว่าภาพของการสู้รบที่ถูกรายงานออกมาเนี่ย มันดุเดือดแค่ไหนกัน จากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่การปะทะเล็กๆแล้วนะครับ เพราะมีการใช้อาวุธหนักจัดเต็มทั้งสองฝ่ายเลย ฝั่งไทยมีรายงานว่าใช้ทั้ง เอฟ สิบหก ปืนใหญ่อัตจร ส่วนทางกัมพูชาก็มีจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กับรถถัง ที ห้าสิบห้า คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าระดับความรุนแรงของการปะทะเนี่ยมันสูงมากจริง ๆ ครับ แล้วการปะทะเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสเปะสปะนะครับ แต่ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญๆตามแนวชายแดนเป็นหลักเลย แล้วในบรรดาจุดยุทธศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีจุดหนึ่งที่ถูกพูดถึงเป็นพิเศษเลย ก็คือเนิน หกเจ็ดเจ็ด ครับ เขาบอกว่าใครที่คุมเนินนี้ได้ ก็เหมือนกับได้คุมพื้นที่ทั้งหมดเลย เพราะมันเป็นที่สูงข่มได้เปรียบแบบเต็มๆเลยครับ มันเลยกลายเป็นจุดที่สำคัญมากๆในการรบครั้งนี้เลย พอมีการสู้รบกันหนักขนาดนี้ แน่นอนว่ามันก็ต้องมีความสูญเสียเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์ที่แต่ละฝ่ายอ้างถึงกันบ้าง ในรายงานมีการระบุตัวเลขความสูญเสียแบบชัดเจนมากครับ อย่างที่เราเห็นในตารางนี้ คือเป็นแค่ตัวอย่างความเสียหายของยุทโธปกรณ์ฝ่ายกัมพูชา ที่ถูกอ้างถึงใน สี่ จังหวัด ภายในวันเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ภาพรวมนะครับ รายงานยังเจาะจงไปอีกว่า อาวุธอันตรายอย่างจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาเนี่ยถูกทำลายไปถึง ห้า ชุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวเลขนี้มันชี้ให้เห็นเลยว่า เป้าหมายทางยุทธวิธีของการโจมตีเนี่ยมันชัดเจนมากค่ะ คือการทำลายศักยภาพในการโจมตีระยะไกลของอีกฝ่าย ซึ่งทั้งหมดมันก็สะท้อนภาพวงจรการปฏิบัติการตามที่รายงานไว้นะครับ คือเริ่มจากหาเป้าหมายให้เจอ พอเจอแล้วก็ส่งหน่วยที่เหมาะสมที่สุดเข้าไปจัดการ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก หรือปืนใหญ่ พอจัดการภัยคุกคามได้แล้วก็เคลื่อนกำลังเข้ายึดพื้นที่เป้าหมายต่อไป แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันเดินไปถึงบทสรุปแบบไหนกันแน่ เรามาดูกันต่อเลยครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันเหมือนกับทิ้งปม เอาไว้ให้เราคิดต่อเลย เรื่องราวทั้งหมดมันเลยเหมือนกับดำเนินไปพร้อมๆกันในสองสมรภูมิเลยครับหนึ่งคือการรบจริง ๆ ที่ชายแดน กับอีกหนึ่งคือการต่อสู้ทางการทูตอย่างดุเดือดในเวทีโลก ซึ่งจนถึงตอนนี้ค่ะ ผลลัพธ์ของทั้งสองแนวรบก็ยังดูคลุมเครืออยู่ครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นและได้ฟังกันมาทั้งหมดเนี่ย มันก็คือเรื่องเล่าจากมุมมองหนึ่งของความขัดแย้งที่มันซับซ้อนมากๆ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราขบคิดกันต่อว่า ท่ามกลางสมรภูมิรบ และสมรภูมิข้อมูลข่าวสารแบบนี้ ความจริงทั้งหมดมันอยู่ที่ไหนกันแน่ครับ